สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ปูเป้ชวนมาเฮ็ดน้ำยาล้างจานใช้เองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามันช่วงนี้มะนาวเราเยอะนะจ๊ะน้ำยาล้างจานเราทำเองนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะไม่ใช้ เอ็น เจ็ด ศูนย์ ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าลงทุนไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋างบเราวันนี้นะจ๊ะเพราะมะนาวเราก็เก็บจากต้นนะจ๊ะใช้มะนาวใช้มะกรูดนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็น้ำยาล้างจานที่เราซื้อมาถูกๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งซองนะจ๊ะแล้วก็น้ำขี้เถ้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าน้ำด่างนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าก็คือน้ำขี้เถ้านะจ๊ะน้ำขี้เถ้าเราก็เอาขี้เถ้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเอาไปแช่น้ำข้ามคืนไว้แช่น้ำนะจ๊ะเพื่อนๆข้ามคืนไว้คืนหนึ่งนะเพื่อนๆนะแล้วเราก็เอาน้ำใสๆของข้างบนนะจ๊ะเราก็ได้น้ำด่างแล้วนะจ๊ะน้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้านะพี่น้องนะสมัยโบราณสมัยทางยังน้อยกับมันไม่ได้มีนะคะน้ำยาล้างจานแบบสมือนี่นะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเฮากะสมัยยังน้อยกะเอาขี้เถ้านะมาล้างนะก็จะสะอาดนะจ๊ะเราก็ไปซื้อน้ำยามาสักหนึ่งซองนะจ๊ะนี่นะคะเราก็มาหั่นนะจ๊ะมะนาวกับมะกรูดเป็นชิ้นชิ้นประมาณสักสี่นะจ๊ะลูกหนึ่งประมาณสี่นะจ๊ะแล้วแต่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆมีมากก็ใส่มากมีน้อยก็ใส่น้อยนะจ๊ะอย่างอย่างอย่างนี้ก็คือประมาณไอ้มะนาวประมาณสิบลูกนะจ๊ะแล้วก็มะกรูดก็ประมาณสักประมาณสิบห้าลูกนี่แหละประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเอาที่เราเก็บหาได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็มาหั่นให้เขาหั่นสีนะเพื่อนๆนะเสร็จแล้วเราก็นี่นะคะได้ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราก็เอาไปต้มนะเพื่อนๆเอาเขาไปต้มนะเอาไปต้มให้เขาหอมนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยนะจ๊ะแล้วก็ต้มเขาประมาณจนเขาเปื่อยนะจ๊ะเพื่อนให้กลิ่นหอมๆใช่แต่พี่เพื่อนเห็นเหลืองๆนั่นคือขมิ้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราใส่ขมิ้นนะจ๊ะขมิ้นสดที่บ้านเรามีขมิ้นด้วยนะจ๊ะใส่ขมิ้นหั่นเล็กๆลงไปนะจ๊ะเขาจะได้สีเหลืองๆนะพี่น้องเนาะถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบนี้ก็ใส่สีก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆใส่สีเหลืองสีเขียวได้เลยนะจ๊ะแต่เราเราไม่ใส่สีนะจ๊ะเราเอานี่เลยหรือแม่ก็เอาขมิ้นผงก็ได้นะเพื่อนๆจ๋าสีเขาจะได้เหลืองนะแต่เรามีขมิ้นสดนะจ๊ะเราก็เลยเอาขมิ้นสดมาหั่นใส่กันนะเพื่อนๆนี่เพื่อนแล้วก็ทำต้มเขาไปเรื่อยๆจนเขาเปื่อยแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะคือภาชนะที่เราใส่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าล้างนะจ๊ะคว่ำไว้แบบนี้เลยนี่เราก็มากรองนะจ๊ะเพื่อนๆเราต้มแล้วเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะกรองรอบแรกนะจ๊ะเพื่อนๆด้วยตะแกรงตาแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วพอเราจะไปกรองรอบที่สองอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆกรองรอบแรกแบบนี้เลยแล้วเขาจะได้น้ำแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเขาก็ยังมีตะกอนมีอะไรอยู่นะเราก็จะมากรองรอบสองด้วยผ้าขาวบางนะเพื่อนๆนะเขากรองสองรอบนะใส่กระชอนแล้วก็ใส่รอบสองก็เป็นผ้าขาวบางนะเพราะจะได้เขาจะได้แบบแบบนี้เห็นไหม เพราะว่าตะแกรงเราเมื่อกี้มันไม่สามารถที่จะกรองแบบนี้ขึ้นมาได้นะ เห็นไหมเรากรองรอบสองด้วยผ้าขาวบางเห็นไหมและที่เราเห็นอยู่นะคือเราใส่เกลือนะเพื่อนๆนะใส่เกลือสามช้อนชานะจ๊ะเพื่อนๆใส่เกลือแล้วก็คนคนคนให้เขาเข้ากันนะจ๊ะใส่ไอ้น้ำขี้เถ้าก็ใส่ตอนนี้เลยนะเพื่อนๆนะใส่น้ำขี้เถ้าประมาณสักลิตรหนึ่งนะเพื่อนๆนะแล้วก็นี่คือน้ำยาล้างจานของเรานะจ๊ะหนึ่งถุงนะจ๊ะเราซื้อมาถุงละสิบห้าบาทนะเพื่อนๆนะน้ำยาล้างจานเรานะเพราะเราอยากใส่ให้มันมีฟองสักหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราคือไงเราก็ยังติดฟองอยู่นะถ้าเราไม่ติดถ้าเราไม่ใส่ฟองมันสะอาดไหมสะอาดนะคะเพื่อนๆเพราะมันไม่ได้สะอาดที่ฟองนะจ๊ะมันสะอาดด้วยมะกรูดและมะนาวนะจ๊ะแล้วก็น้ำขี้เถ้านะจ๊ะเพราะแต่เราใส่เพื่อให้มันมีฟองนะจ๊ะเพราะเราเป็นคนเนาะเป็นเกิดติดฟองอ่ะแล้วก็ใส่นะจ๊ะเพื่อนๆแบบนี้เลยก็รอนะทิ้งไว้ให้เขาแบบหายฟองนะจ๊ะฟองเขาหายไปแล้วก็มากรอกใส่ขวดเลยขวดก็ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆนะขวดน้ำอัดลมทั่วไปของเราเนี่ยที่เรากินแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดจ้ะเพื่อนๆคว่ำไว้เด้อให้มันแห้งเราก็มาใส่นี่นะซื้อมาสิบห้าบาทนะแล้วก็ใส่เกลือนะสามช้อนนะนอกเหนือจากเอาจากในบ้านทุกอย่างเลยนะจ๊ะมะกรูดมะนาวถ้าเพื่อนๆจะทำตามนะจ๊ะถ้าฟังบ่ทำฟังข่อยบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อข่อยจะเขียนคำบรรยายไว้ใต้คลิปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไปทำตามดูนะจ๊ะเพื่อนๆยุคนี้ยุคประหยัดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าของก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นนะจ๊ะเราทำใช้เองได้ตั้งหลายลิตรนะจ๊ะเพื่อนๆนะจ๊ะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะเพื่อนๆนะลงทุนไม่ถึงยี่สิบบาทนะซื้อน้ำยามาแค่สิบห้าบาทเองนะลองไปทำดูนะเพื่อนๆนะประหยัดนะจ๊ะยุคประหยัดเราต้องทำอะไรได้ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดทำอะไรใช้ได้ก็ต้องทำนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าถ้าบ่เข้าใจก็ไปเบิ่งใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อขอจะเขียนคำบรรยายไว้ให้นะคะเห็นบ่เฮากะกรอกเห็นบ่ขวดอันนี้ก็ขวดอันนั้นขวดสบู่ขวดแชมพูขวดหยังขวดน้ำนี่เห็นไหมเนี่ยได้ตั้งหลายขวดเห็นไหมอยู่ได้เป็นเดือนแหมเพื่อนขวดผัดหมงล้างจานหลายทีเนาะนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเราก็เปลี่ยนขวดได้พอมันหมดเราก็ใส่นะจ๊ะนี่เรามาลองล้างให้ดูนะเพื่อนๆนะเห็นไหมเขาก็จะมีฟองแต่เขามีฟองไม่มากเหมือนเหมือนที่เราซื้อกลางทั่วตลาดเนาะเห็นไหมแต่มันไม่ได้ฟองไม่ได้บ่งบอกว่าจานชามเราจะสะอาดนะพี่น้องนะเพราะมันสะอาดด้วยที่มะกรูดแล้วก็มะนาวนะคะแล้วก็น้ำขี้เถ้าเรานะจ๊ะเพื่อนๆเห็นบ่ผู้ดีสำนีหนาล้างเห็นแล้วก็ล้างมือพร้อมหอมห่วยๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะที่มาติดตามรับชมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าถ้าเห็นว่าคลิปนี้ไปจะมีประโยชน์นะจ๊ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าข่อยจะพาไปเฮ็ดหยังพาไปเลาะไสแต่ส่วนมากช่วงนี้บ่ค่อยได้เลาะนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอยู่แต่บ้านนะจ๊ะเป็นแม่เหย้าแม่เรือนเนาะเป็นพี่น้องเนาะขอบคุณอีกครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋าที่ติดตามรับชมนะเห็นไหมจานชามเราสะอาดเชียหอมเชีย